อีซูซุประกิตเขาวังชวนคุณมาโยกชวนคุณมาสนุกสุดสนั่น ในงานเปิดตัวรถรุ่นใหม่ Unlock Your Potential Day วันพฤหัสบดีที่ 26 ตุลาคมนี้ที่โชว์รูมประกิตเขาวังราชบุรี เริ่มเวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป ในงานพบและสัมผัส New Isuzu D-Max Cab 4 Highlander 1.9L สีเทา ออกรถเพียง 36,500 บาท ผ่อน 12,823 บาท 84 งวด พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่ง จองรถในงานลุ้นรับบัตรกำนัลรวม 15,000 บาท ร่วมงานลุ้นรับเครื่องใช้ไฟฟ้าฟรี มูลค่า 8,000 บาท ทดลองขับรับฟรีเสื้อยืดสุดเท่ มีจำนวนจำกัด ตื่นตาตื่นใจกับพริตตี้สาวสวย และเซ็กซี่คาร์วอช แล้วเตรียมร่างกายมาปะทะความสุขแบบจัดเต็ม พบกับคอนเสิร์ตวาไรตี้ ปากองเพชรบุรี
เพียงเพราะจนเป็นคนอย่างข้าเกิดเป็นราชาเงินผ่อนเมืองไทยทำงานทำเงินทำเกินเงินเดือน
พลาดไม่ได้พฤหัสบดีที่ 26 ตุลาคมนี้ 4 โมงเย็นเป็นต้นไป พบกันที่โชว์รูมประกิตเขาวังราชบุรี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โทร 062-758-7758 อาหารเครื่องดื่มฟรีตลอดงาน